สวัสดีเหล่าสหาย Autobot ทุกท่าน สวัสดี สวัสดี ไป เราพร้อมที่จะไปลุย Decepticon กันแล้ว ปรับเสียงแป๊บนะฮะเกมนี้ก็เกม Transformer Universe นะครับ เล่นบนเว็บนะฮะ เล่นบนเว็บ แนะนำว่าให้เล่นบนเว็บเพราะว่าถ้าโหลดลงเครื่องนี่ จะโต๊ะค้างบ่อย ลุยเลย Autobot เราจะไปจัดการ Decepticon กัน ไหน Decepticon อยู่ไหน ไปแล้ว ข้ามสะพานเลี้ยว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 โอ้โห อะไรวะ Autobot transform transform นี่ นี่ ยิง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  Autobot ขอกำลังเสริมด่วนกำลังกำลังเสริมอยู่ไหน เดี๋ยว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 โอ้ Autobot Autobot อยู่ไหนหมดเนี่ยฮะเออยิงมัน โอ้ยโอ้ยมันยิงโดนแต่เรายิงมันไม่โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเดี๋ยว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 ไปแล้ว โอ้ย เราสหาย Autobot ไปอยู่ไหนกันหมด เอาอยู่ตรงนี้ นี่ยิง ยิงมันเข้าไป Autobot ขอกำลังเสริมด่วนกำลังเสริมด่วน Autobot Autobot เออเออเออลาก่อน ลุยเลยเราสหาย Autobot ไปแล้วลุยลุยอ้าวอ้าวติดติดเราสหาย Autobot หยุด เรามาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว Autobot transform โอ้โหโอ้โหสองสามตัวโอ้โหพลาดแล้ว Autobot ขอกำลังเสริมด่วนกำลังเสริมอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหโอ้โหมันเยอะเยอะไม่น่าจะไหวอีชกชกสิชกเออ Autobot แพ้แล้ว